สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Call to Arm เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันกับโหมดเนื้อเรื่องของเกมครับ แต่ก่อนจะไปต่อกันเนี่ย เห็นหลายคนพิมพ์คอมเมนต์กันถามเข้ามาว่า เมื่อไหร่จะมาสักทีเกมนี้ลงเมื่อไหร่ลงช้าเหลือเกินอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกให้เข้าใจก่อนว่าตอนนี้คอมที่ผมใช้อยู่อย่างดั้งเดิมเนี่ยมันได้พังลงแล้วนะครับ ที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นคอมเครื่องเก่าโบราณเลยฮะขุดมาใช้เล่นชั่วคราวก่อนนะครับ ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยไม่ดีสู้เครื่องเก่าอยู่แล้วนะครับผม แต่คุณผู้ชมสามารถช่วยผมได้นะครับด้วยการกดไลค์ดูโฆษณา YouTube หรือกด Super Thanks มาให้นะฮะจะขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับผมเอาละครับไม่วนเวอร์เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับกับเนื้อเรื่องด่าน Black Hawk Down ฮะเดี๋ยวต้อง บอกคุณผู้ชมก่อนว่าด่านนี้ภารกิจ
At little past 0600, contact was lost with Wheeler 1.
นี้ได้รับแรงบันดาล ใจมาจากเหตุการณ์จริงนะ
The pilot's last radio communication indicated taking fire from hostile bird somewhere over slums of Jowhar.
ครับที่เครื่อง Black Hawk ของสหรัฐอเมริกา ตกที่โซมาเลียโมกาดิชู นะเกมนี้ก็เลยเอา มาทำเป็นคอนเทนต์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ สื่อมาในรูปแบบไหนเหมือนกัน
This is a highly sensitive situation,
อ๋อ
as this bird's cargo is top secret intel stored on many data drives.
นี่ไงเขาบอกว่าไอฮอลำ นี้มีข้อมูล ลับสำคัญ บางอย่างนะครับ ห้ามตกในมือ
Survivors, if any, are on their own for the time being, as our air support is currently stretched pretty thin.
ศัตรูเด็ดขาดเลย เรา ต้องเอาชีวิตของเราเนี่ยรอดมาให้ได้ด้วย รับทราบครับพูดถึง Black Hawk Down มีหนังให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชม ด้วยนะครับเรื่อง
Looks like a GRM patrol is coming to investigate the crash site.
Black Hawk Down เลยสามารถไปหา ชมกันได้
I need some weapons and equipment.
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ดูเหมือนว่า พวก GRM เนี่ยลาด
Searching through the casualties nearby may be the quickest way.
ตระเวนอะไรกันเต็มไปหมดเลย เราก็ต้องดูรอบๆก่อนว่าบริเวณนี้มีอุปกรณ์ให้เราได้สวมใส่เพื่อเอาชีวิตรอดหรือเปล่านะครับ ได้เลยฮะโอเค ผมจะบังคับ เรารับบทบาทเป็นชอนจอห์นสันนะครับ คนเดิมเลย ยังไงดี ถ้าจะหาของ ผมว่าเราไปรู้จักศพไอ้พวกทหาร GRM ดีกว่านะครับ ดูก่อนว่ามันยังไงนะ ข้างหน้าผมมีคนประมาณ2คนได้นะครับ นี่ไง หัวกระบาลล้าวไป1ศพแล้วนะครับ บนนี้ก็เหมือนจะมีอีกหรือเปล่า ออกข้างหน้าสินั่นไง โอ้โห พี่แกวิ่งสับโยก มากมี
There's only a few hostiles at the crash site so far.
RPG ด้วย นะครับ
I need to kill them before they can discover the cargo.
คือ เราต้องฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเราใช่ไหมไอ้คาโก้ที่มันมาหาเราเมื่อกี้นะครับ โอ้โห แต่มันดูทรงแล้วน่าจะไม่ง่ายไปครับ ลักษณะแล้วเหมือนเล่นเกม Call of Duty ยังไงอย่างนั้นตอนนี้ เหตุการณ์ดูเหมือนจะอุ่นเครื่องเราอยู่ผมต้องเก็บปืน AK47 ก่อน แล้วก็ค้นจากศพว่ามีอะไรไหมนี่ไงเรามีอาวุธแล้วนะครับ ต่อไปภารกิจคือกำจัดไอ้พวก scavenger cargo อะไรอย่างนี้ที่มันมาเพิ่งมา ชัดเลยฮะมุมนี้ Call of Duty แน่ๆ กระสุนเรา 450 นัดนะครับ ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร หมดยัง เหมือนจะมีอีกหนึ่งคนครับ แต่มุมเราไม่สามารถ โอ้นี่ไง น่าจะหมดแล้วมั้ง ถ้าตามคาโก้เนี่ย มันฟ้องไว้แค่นี้อะครับ แต่ศัตรูรอบๆข้างยังคงอยู่ อันนี้ไม่ใช่มาจากคาโก้นะครับ มีหลังต้นไม้เนี่ยหนึ่งตัว แต่ผมแค่ไม่เห็นจากมุมนี้ ซูมอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรียบร้อยภารกิจเราผ่านฮะ
I need to contact command.
เอาชีวิตรอดจากคาโก้ มา
GRM must have some Radio equipment in this village.
เดี๋ยวต้องหา ทางติดต่อกับ command ต้องไปใช้เรดิโอของพวก GRM ในหมู่บ้าน รับทราบครับ โอ้โห ทางซ้ายนู่นเลยเหรอ ค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับ แล้วเมื่อกี้นี้ผมเห็น RPG อยู่ ผมว่าเราเอา RPG ไปใช้ต่อดีกว่านะ ไอคนที่มันมีอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย จะบอกว่าหายตายไปแล้ว ใช่ครับ มันคงจะหายตายไม่ตอบเลยครับ น่าเสียดายที่เราไม่เห็นแล้วนะ โอ้ มันคงจะจมดินไปแล้วแหละครับเดี๋ยวเดินทางต่อ ค่อนข้างจะไกลพอสมควรครับ เราสามารถใช้รถได้หรือเปล่า ใช้ได้นะครับ แต่รถมันไม่มีปืนให้เราใช้ใช่ไหมล่ะ ก็ไร้ค่าไปนะครับ เดินเองดีกว่านะ ด้านหน้าในแผนที่แจ้งว่ามีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ในบ้านนี่ไง โหมันรู้ตัวแล้วครับ ไหวอยู่ คือถ้าด่านนี้อิงตามเหตุการณ์จริงเป๊ะๆเลยนะ นักบินจะได้รับบาดเจ็บจากการที่เครื่องกระแทกพื้นใช่ไหมล่ะครับ แล้วพวก Ranger กับ Delta Force เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยเรา แต่นี่มันเกมอ่ะเขาจะให้เราบู๊เดี่ยวว่ะ หัดให้เราเล่นมุมมอง First Person กับ Third Person ละมั้งครับ มุมมอง RTS อย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราก่อยได้ มันทุกอะไรมาวะเนี่ย มันไม่สนใจแล้วว่ามีใครยิงมันอยู่ขับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นปะโถ อะไรวะเนี่ย มันดูชิลเหลือเกิน นั่นครับ 200-300 เมตรครับจะถึงพื้นที่เป้าหมาย ไกลแล้วไกลแล้ว ด้านหน้ามันขึ้นว่ามีศัตรูเนี่ยเกาะกลุ่มกันหนาเตอะหนาตาเลย ผมจะไหวไหมเนี่ยเลือด 1,200
Have to clear the communication building before I use the radio.
ชอนชมิด เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเคลียร์รอบๆก่อน ก่อนจะเข้าไปใช้เรดิโอครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเอง มันก็ต้องแง่ละไอ้หมอนี่ โอเค ข้างบนครับ มีเสียงเหมือนคนกำลังซุบซิบนินทากันอยู่นะ ชัดเลย โฟกแดงซะด้วยครับ นี่อีกหนึ่งตัวหนึ่งหมดยัง น่าจะหมดแล้วมั้ง ใช่ครับ
One Nest Alpha to Wheeler 1.
เราผ่านภารกิจแล้ว One Net Alpha นี่คือ
Authorization code Charlie 0.4.
Wheeler One ขออนุญาตใช้โค้ด Charlie 0.4 พื้นที่ไม่ปลอดภัยขอถอน
Request extraction. Cargo package insecure inside wreck in the village.
ตัวครับ ทราบแล้วเปลี่ยนด้วย
Over. Wheeler 1, this is One Nest Alpha.
รับทราบ Wheeler One นี่คือ One Net Alpha เรารับทราบแล้ว
Copy. Nearest rescue 60 clicks out.
ความช่วยเหลืออยู่ห่างจากคุณ ไป 60 ไมล์แต่
Satellite shows a hostile convoy heading to your location.
ด้านหน้ามี convoy กำลังมุ่งหน้าไปทางคุณอยู่ห่างจากคุณไป 30 คลิก
30 clicks out. You must destroy the cargo intel.
คุณต้อง ทำลายมันทิ้ง
Top priority.
โอ้
One Nest Alpha to Wheeler 1.
ภารกิจใหม่เสียนะ One Net Alpha นี่คือ Wheeler One รับทราบครับ
Copy that. Over and out.
จะปฏิบัติตามเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวก่อนจะไปต่อผมต้องเติมเลือดก่อนครับ ต้องค้นจากศพนะว่ามี first aid หรือเปล่า เพราะเลือดผมไม่มีแล้ว นี่ไงมี 3 อัน จัดไปครับ กด F8 เพื่อทำการซ่อมแซมตัวเองสักครู่ แล้วเลือด 600 เมื่อกี้เนี้ยมันเต็ม 1,500 ไง บู๊อย่างล้างผลาญไม่หลบกระสุนก็แบบนี้เลยครับ เอาละเราพร้อมลุยครั้งหนึ่งละ ผ้าพันแผลหายไป 1 อันเหลือ 2 อันครับ ต้องไปหาใหม่จากศพข้างหน้า โอ้ sniper เปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจครับ ต้องยิงทิ้งเคลียร์ไปก่อน มันตกบ้านตายมาเลยอ่ะ ทางขวามือไปมี2คนด้วยนะครับ นั่นไง นอนไปนอนชาเขียว1คนครับ แล้วก็นั่งไม่พ้นสายตาเราครับ เสียชีวิตทันที ในเกมแจ้งว่ามีพาหนะกำลังขึ้นที่มาหาเรากันเหรอนี่ เฮ้ยผมว่าเราต้องดักก่อนป่ะ ถ้าคืออุ้ย อะไรวะ อ๋อบนบ้าน มันยิงอย่างแม่นยำเลย โดนหน้าเราเมื่อกี้นี้ใช่ป่ะดังปลิบเลย แต่ดีนะเราอยู่ไอ้บริเวณกำแพงก็เลยรอดมาได้ sniper oh shit มาดิ มันใช้ปืนกลสู้กับเรานะครับผมสามารถเอารถมันมาใช้ต่อได้นะ ตายหมดแต่รถก็สาหัสน่าดูเลยครับไอ้หมอนี่ ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนไม่ทราบได้นะครับจู่ๆเดินดุ่มๆเข้ามา ด้านหน้าก็มีหนึ่งด้วย ต้องเช็คก่อนครับบนบ้านนี่แน่ๆเลยว่ะ ทางขึ้นมีอยู่นะแต่เกมนี้ระบบปีนคงจะทำไม่ได้นะครับต้องหามุมอย่างเดียว ชัดเลยอึงนี่เองหงายท้องเก่งไหมครับ มีพาหนะกำลังใกล้เข้ามาหาเราอีกแล้ว ในแผนที่แจ้งว่าทางขวาเนี่ยใกล้มากๆเลยนะครับ ผมว่าต้องไปใช้รถเป็นกลตอบโต้หน่อยวะ นี่ไงมันยิงมาแล้ว อย่าพึ่งเพื่อนขอโอกาสฉันหน่อยจึ๊บ ขึ้นพาหนะนะครับ เป้า1เป้า2เป้า3เป้า4โอ้โห อ๋อนู่นรถมันเลี้ยวไปทางขวาครับก็เลยออกจากวิถีการยิงเราไปครับ แหมมันรอดไปได้ ตอนนี้เหมือนมันปล่อยคนลงหรือเปล่าผมว่าต้องไปเคลียร์ก่อนป่ะ ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเราโฟกัสที่ภารกิจหลักก่อนแล้วกันนะ อาจจะเป็นภายในอนาคตก็ได้ แต่เบื้องต้นด้านหน้านี่ไงถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วนะครับเตรียมพร้อม มันไม่เอะใจแล้วว่าจะมีใครมาฆ่ามันนะเอาเอะใจแล้วเอะใจแล้ว โหแต่รถนี่เหมือนเราไปเกา <laughs> กว่าจะเป็นเศษเป็นซากได้ใช้เวลาเหลือเกินครับโอ้มองซ้ายล่างครับมองซ้ายล่างตอนนี้เลือดของตัวรถเราเนี่ยเหลือเพียงแค่125และลงอย่างต่อเนื่องครับเนื่องจากไฟมันเนี่ยยิงโดดลงมาแบบบ้าคลั่งนั่นเองแต่ส่วนหนึ่งอ่ะกระสุนมาจากเรานะครับเพราะก่อนหน้านี้เรายิงใส่มันตั้งเยอะ <laughs> ยิงแบบไม่บรรยะบรรยังพื้นที่เคลียร์นะครับเดี๋ยวเราไปหา Explosive ก่อน น่าจะมาจากรถใช่ไหม ที่เขาบอกว่าอยู่ใน convoy น่าจะคันนี้เหรอมั้งครับแต่คำถามคือต้องหามุมไหน ไม่มีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นลองเช็คอีกรอบก่อนครับไฟ Explosive ต้องมองที่รถปะ อ๋อนี่ไงเป็นเหมือนกับระเบิด claymore ครับ3อันหยิบมาแล้วภารกิจก็เสร็จสมบูรณ์ทันทีเลย
Great. These charges are powerful enough.
เยี่ยม เรามีระเบิดแล้ว แต่ทว่ายังต้องการตัวจุดระเบิดอยู่โชคดี
Just need detonators. Luckily, the GRM map in the truck shows where I can find some.
มากครับที่ในรถมีแผนที่บอกว่าเราจะหามาได้จากไหนเป็นตัวจุดระเบิดของพวก GRM ครับแล้วมันอยู่ตรงไหนยังไง ลากมานี่ New Mission ใหม่ให้เรามาหาตัวจุดระเบิด Explosive เหนือทางฝั่งเหนือโอ้วัวนี่มันวัวเนื้อวัวนมวะเนี่ยตัวอย่างแน่นนมอย่างยาน <laughs> โคขุนพลยางคำ <laughs> ได้เลยเอ้ยไม่ได้ถ้าพูดแบบนี้ในอินเดียนะผมว่าเราเจอข้อหาว่ะตำรวจอาจจะมาฟาดเราก็ได้นะครับเพราะว่าในอินเดียวัวถือเป็นพาหนะของเทพเจ้าใช่ไหมล่ะครับต้องให้ความจำเกรงหน่อยและก็วัวเนี่ยมีกฎหมายคุ้มครองอย่างหนาแน่นมากเลยนะฮะเราไปพูดมั่วซั่วแบบนี้อาจจะโดนเขาตีก็ได้นะครับต้องระวังให้ดีเอาละโอ้ พี่แกจะพยายามวิ่งหนีเราไงแต่ก็ไวไม่พอครับก็เลยกลายเป็นศพข้างถังขยะแบบนี้ยังไงล่ะผมบรรจุใหม่ก่อนกระสุนปืนหลักผมเองก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วย นั่นคนด้วย
Damn it! The militia got themselves a sniper with range and crash site.
ชัดเจน อะไร นะ
I get a chance, I need to take him out!
เขาบอ กว่ามี sniper ในพื้นที่ฮอตกครับเราต้องฆ่ามันก่อนก่อนมันจะฆ่าเราภารกิจใหม่มา QGIM Sniper รับทราบครับ ชอนจอห์นสัน อ๋อนี่ไง กดหมดแม็กอะ ภารกิจผ่าน QGIM ผ่านเสร็จสมบูรณ์ครับมีคนกำลังนั่นไงเจอแล้ว ปลายกระบอกปืนมันโผล่ขึ้นมาเลยครับคุณผู้ชม ต้องใจเย็นนะไอ้หมอนี่มันต้องเป็นมือพระกาฬแน่เลยว่ะ แตกหนึ่ง อีกคนนึงเหมือนจะหนีไปจากพื้นที่นี้แล้วอ่ะรู้สึกเกมกระตุกกระตุกยังไงก็ไม่รู้นะครับ อาจจะคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าคอมผมกากก็กากจริงแหละฮะเกมก็เลยกระตุก <laughs> ไม่ปฏิเสธในข้อนี้นะครับ ด้านหน้ามีคนอ๋อนั่น โอ้เย่ โอ้ชิต โอ้โหมันยิงมาจากนู่นเลยเหรอพี่แกจะพยายาม suppress เรานะครับผมเปลี่ยนปืนก่อนเพราะปืนนี้กระสุนจะไม่เหลือหล่อแล้ว เสร็จสมบูรณ์ครับโอ้ AKM รุ่นติด holo ว่ะ Holotech ทำให้เราเนี่ยยิงได้แม่นยำขึ้นด้วยนะครับ หนีเลยหนีเลย หนีอย่างเดียวเลยครับไม่มีใครกล้าสู้กับเรา รถปืนกลนั่นว่า ไปไหนวะเนี่ย <laughs> เอา โอ้โห โบราณไทยว่าไว้หากเรามีรอยสักหรือว่าเคร่งในความเป็นมหาอุดเนี่ยเราต้องห้ามลอดใต้ราวผ้านะครับไม่งั้นของเสื่อมและเราลอดไปแล้ว เอาละสิเอา มุมนี้สู้ไม่ดีเลยว่ะต้องหามุมใหม่สู้แล้ว ของเสื่อมไหมเนี่ย แตกหนึ่ง ข้างบนเยอะมากครับ ยิงติดบ้านหมดเลยอ่ะ <laughs> คือมุมที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ติดใช่ไหมแต่พอยิงจริงติดหมดเลย บรรจุทางซ้ายมีคนจะพยายามเข้ามาหาผมด้วยนะครับ ยิง suppress ไว้ก่อนยิง suppress ไว้ โอเค นี่มัน G.I. Joe นี่มา เดี๋ยวนะ เสียงปืนป๊อปแปะป๊อปแปะรอบๆเลยเหรออ๋อ ถังขยะยิงใส่เรามานะครับข้างบนมี4คนได้ปะ ดูจากจุดที่ระบุเอาไว้แล้ว1อีกคนนึงใกล้ๆนี่ไม่เห็นตัว บนนี้ปะ วิแกใช้มุมบั๊กของเกมครับยิงทะลุออกมาเลย
Remote detonator.
แล้วภารกิจเราก็ผ่านนะครับเราได้รีโมทมาแล้ว
Perfect.
perfect มากขอบคุณครับ คือถ้าบอกว่าเป็นหน่วยซิลผมก็เชื่อเก่งขนาด นี้
I need to get to the wreck to set the charges.
เดี๋ยวเราต้องไป set charger ก่อนครับก็คือการเซตระเบิดในพื้นที่จุดฮอตก ได้ครับผมจะรีบปฏิบัติตามทันทีเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูมันครับ มันพยายามยิงฆ่าเรา ยิงให้หมดเลยแต่ถ้าว่ามันก็ตายเองหมดเลยครับ <laughs> โอ้ย พอเธอ นั้นหน้าหนวกหูได้เสียงปืนป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะเนี่ย <laughs> หนึ่งคนจัดให้หมดแม็กนะครับกระสุนเรามันเหลือกินเหลือใช้จะจัดนะแล้วก็เข้าพื้นที่ในพื้นที่จุดฮอตกมีประมาณ3คนได้ครับจากแผนที่เกมแจ้งเตือนแบบนั้นนะ ก็ไม่ขนามือหรอกแน่เยอะกว่านี้เราก็เจอมาแล้วนะเป็นไงบ้าง ยังไม่เห็นใคร
Explosive charge number 1 is now placed at the wreck to ensure its destruction.
เอา Explosive Charge วางไปแล้ว 1ที่เดี๋ยวต้องวางอีก 2ที่ครับ
The remaining two explosives need to be set nearby to help me deal with the incoming convoy.
มันช่วยมากในการ ดัก สกัดคอนวอย อารมณ์ประมาณว่าขว้าง หิน 1ก้อนได้นก 2ตัว
Kill two birds with one stone.
อ๋อคล้ายๆกับอะไรนะคำคมไทยอ่ะ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวแบบนี้ครับ แต่นี่เขียนว่า stone นะไม่ใช่ rifle หรือ bullet นะครับ ผมงงเลยโอ้ยอยู่นี่นี่หว่า ทำไรอะซอมบี้ชาร์จเหรอ เดี๋ยว ตอนนี้เกมแจ้งว่า convoy จะมาในอีก30วิครับเราต้องรอเหรอ หรือต้องวางระเบิดก่อนผมก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม ยังไงดี เราอาจจะต้องรอ convoy เพื่อให้เห็นตำแหน่งแน่ชัดป่ะ เนี่ยเกมเขาบอกว่าให้ผมนั้นน่ะคลิกที่เมนู Reinforcement ครับเพื่อวางระเบิด เอาเลยเหรอ เอาก็เอาครับเดี๋ยววางที่ฮอก่อนเพราะฮอเนี่ยต้องระเบิดนะครับ หนึ่งที่เซตเสร็จแล้วแล้วก็ต่อมา
Charge set.
ผมอยากรอก่อนขอเก็บไว้สักหนึ่งอันละกันครับ คอนวอยมายัง ทางซ้ายมือนี่ใช่ปะ โอ้ยใช่เลยครับนี่เราคอนวอย ยานเกาะ T80U แล้วก็รถส่งคนยูโร มีบ้องอะไรมาเต็มเลยวะเนี่ย และชุดทหารพวกมันเนี่ยเราไม่คุ้นเลยครับไม่ใช่ทหารพื้นถิ่นนะเป็นเหมือนกองกำลังพิเศษนะครับ Special Force ไอ้นี่เกิดมาเพื่อฆ่าคนนี่หว่า ฝึกเป็นอย่างดีครับดูชุดเกราะมันหมวกมันอะไรมันนี่ดูอลังการงานสร้างมาก <laughs> เจอของจริงว่ะเอ้ยเดี๋ยวผมคิดออกแล้ววางดักแม่งตรงนี้
That location is out of range for these detonators.
เอาไม่ได้ครับ เนื่องจากว่า ระยะมัน ไกลเกินไป
I have to place the charge within the block of the wreck.
สัญญาณกดระเบิดไม่ถึงโถเอ้ย โอกาสดักซะหน่อย สงสัยต้องใกล้กว่านี้ ก็ภาวนาให้มันเอายานเกราะเข้ามาในพื้นที่หอตกนะครับผมจะรอดักมัน เฮ้ยจะว่าไปผมต้องซ่อนก่อนนะ มันอาจจะเข้ามาใช่ปะ ซ่อนตรงนี้ตรงหัวบันไดเลยละกันครับถ้ามันขึ้นมาแล้วก็ดักยิงแบบสบายสบายใจไป ส่วนเราก็เล็งก่อน เล็งจากมุมสูง เปรียบเสมือน UAV ครับ Target สำคัญคือระเบิด T80 ให้ได้ อ้าวจอดแล้วตรงนี้เลย วางตรง กลางครับ
Charge set. I ought to hide and detonate the charges when most of the GRM convoy reaches the wreck.
ชาร์จเสร็จแล้ว ต่อไปคือ ต้องหาที่ซ่อนและก็รอ จนกว่า GM Convoy จะมาตรวจสอบพื้นที่ มันมาแล้วครับ โกยมาอื้อ ภารกิจใหม่มา โอ้อ่านไม่ทันเลยเมื่อกี้อะไรนะกำจัดแบ็คฮอคแล้วก็ระเบิดคอนวอยศัตรูรับทราบครับ ทุกคนพร้อมใช่หรือไม่ เตรียมรับไปซะ พิเศษผักกระเฉดต้มยำตูม วู้ ไอ้ป้อมมันบินลอยไปเลยอะ แล้วภารกิจเราก็เสร็จสมบูรณ์นะครับตอนนี้เราผ่านแล้ว เสร็จ2ภารกิจเลย มีอะไรต่อไหมตอนนี้ แผนที่แจ้งว่ามีบางอย่างเข้ามาครับ อ้าว
Finally, my ride out of this hellhole is here.
กำลังจะกดเลย ได้เวลาออกจากที่นี่แล้วครับ นี่อะไรนะ รถบรรทุก โอ้โหนึกว่าจะมาเป็นพวกเฮลิคอปเตอร์หรือ รถที่มันเก่งเจ๋งกว่านี้นะแต่เอารถบรรทุกธรรมดามานี่นะและขบวนคุ้มกันก็ไม่ได้มาด้วยโอ้ไม่สมเหตุสมผลเลยวะ แย่จริง ไม่ได้มีความ extreme เลยสักนิด รู้สึกอึดขึ้นนะ หน่วยรบพิเศษครับ โอ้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  มีพาหนะแล่นมาหาเราไวมากโอ้ย เอาหมดอีก หมดได้ถูกจังหวะมาก ไอ้เวรเอ้ย มีคนจะพยายามชาร์จหาเราครับ เยอะมาก ผมต้องอยู่ต่อปะเนี่ย เพื่อความชัวร์ผมว่าผมติด RPG ไว้ดีกว่าครับ เผื่อยิงไอ้พาหนะเพราะเหมือนมันจ้องจะฆ่าเราอะหัวใจปรารถนาจะฆ่า ใช่ครับมันมาหาผมละ ว้าว หนี วิ่ง โอ้ยดูมัน ยัดกันแบบนี้ โหจะมาตายตอนจบไม่ได้นะเหลือ300เองครับ ผมต้องทิ้งอาวุธให้ตัวเบาสุดแล้วก็วิ่งแบบโกยๆเลย ได้เวลา สละซึ่งทุกอย่าง <laughs> ออกไปให้หมดเติมยาแล้วก็วิ่งเลยครับ มันใกล้ขึ้นไปเพื่อนต้องไปแล้ว โอ้โหมัน โอ้ โลนซ่าวิ่งแบบโดมินิกโทเรโต้ <laughs> รอดไม่รอดมาดูกันคุณผู้ชมดูเส้นในแผนที่นี่เถือกเลยแดงเถือกเลย <laughs> คุ้มกันจะด้วย น่าจะรอดแล้วละมั้งครับ โอเค ระทึกดีว่ะ เหนื่อยเลยลองคิดดูที่ผมไม่ได้ถอดอาวุธมาน่าจะเหนื่อยเร็วกว่านี้อีกนะครับเรากดชิปค้างเลยวิ่งไม่หยุดด้วย มา หอบตรงนี้ แล้วก็อึดจึ๊บปึ๊บขึ้นรถ โอเค ผ่านเลยป่ะหรือมีต่อ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับเราขึ้นรถแล้ว ออกจากพื้นที่ โว้ เอาละครับ และนี่ก็คือ Black Hawk Down นะฮะสนุกดีครับภารกิจแปลกใหม่ดีสนุกมากๆเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นเช่นไรกันบ้างกับสงครามของเราในวันนี้นะฮะหนีตายจากนรกทะเลทรายนะครับผมหวังว่าจะชอบกันในภารกิจ Black Hawk Down นะครับถ้าคุณผู้ชมจะดูภารกิจนี้สนุกขึ้นเนี่ยก็ต้องไปดูหนังเรื่อง Black Hawk Down ด้วยนะครับบอกเลยว่ามันมากๆเลยนะครับเอาละครับในวันนี้ที่ชอบในเกมนี้ฝากกดไลค์ Subscribe และกด Super Thanks เพื่อเป็นพลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรรออยู่บ้างก็รอดูด้วยกันนะครับแต่ในครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผม